สวัสดีค่ะ สน.อมรศรีวิเศษค่ะ วันนี้จะมานำเสนอและเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน five Steps ของอาจารย์พิมพันธ์เตชะคุปต์และอาจารย์พเยายินดีสุข หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน five Steps จะเป็นประโยชน์กับคุณครูในเรื่องของการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ในชั้นเรียน เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าขั้นตอนที่หนึ่งขั้นหนึ่ง ของ five Steps คือขั้นใด ขั้นหนึ่งก็คือขั้นเรียนรู้ระบุคำถาม learning to question เป็นขั้นตอนที่นักเรียนสังเกตสิ่งต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจ และฝึกให้ตั้งคำถาม เพื่อให้นักเรียนตั้งสมมุติฐานของคำถามที่ต้องการหาคำตอบ ซึ่งเป็นแนวทางการออกแบบเก็บรวบรวมข้อมูล คุณครูอาจจะมีสิ่งเร้าเพื่อที่จะให้เด็กเกิดความสงสัย อาจจะมีวิดีทัศน์ หรือภาพเหตุการณ์ข่าวปัจจุบันหรือรูปภาพก็ได้นะคะ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสงสัยแล้วได้ฝึกการตั้งคำถามนั่นเอง ขั้นสอง การเรียนรู้แสวงหาสารสนเทศ Learning to Search เป็นขั้นตอนที่นักเรียนวางแผนเพื่อรวบรวมข้อมูล พิสูจน์สมมุติฐานที่กำหนด แล้วรวบรวมทดลองเก็บข้อมูล เพื่อวิเคราะห์ผลสื่อความหมายข้อมูลต่างๆ และสรุปผลองค์ความรู้นั่นเอง นักเรียนอาจจะไปเสาะแสวงหาความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านผู้รู้แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกโรงเรียนนะคะ ขั้นสองนะคะ ต่อไปขั้นสาม ขั้นสาม เป็นการเรียนรู้เพื่อสร้างความรู้ learning to construct เป็นขั้นตอนที่ให้นักเรียนสร้างความ สร้างความรู้ใหม่ สร้างคำอธิบายจากผลการทำโครงงาน ผลการไปศึกษาค้นคว้า เป็นความรู้ใหม่ของลูกๆนักเรียนที่เกิดจากการเรียนรู้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นขั้นสาม คือการเรียนรู้เพื่อสร้างความรู้ใหม่ ต่อไปขั้นสี่นะคะ ขั้นสี่จะเป็นการเรียนรู้เพื่อสื่อสาร เมื่อเราได้สร้าง องค์ความรู้แล้ว ก็เป็นการเรียนรู้เพื่อสื่อสาร ก็คือเป็นขั้นตอนที่นักเรียนนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน แล้วก็เสนอต่อคุณครูต่อเพื่อนๆ และปรับปรุงแก้ไขเพื่อสรุปคำอธิบายหรือความรู้ใหม่ที่ค้นพบ รูปแบบการนำเสนอขึ้นอยู่กับการออกแบบไอเดียของลูกนักเรียน มีคุณครูหนุนเสริม เพื่อที่การนำเสนอหน้าชั้นเรียน เป็นเป็นสิ่งความรู้ใหม่ๆที่น่าสนใจ และเวลาลูกๆนำเสนอก็จะแสดงถึงความสามารถของการวางแผนของลูกๆนักเรียนด้วยนะคะ ขั้นห้าก็คือการเรียนรู้เพื่อตอบแทนสังคม เป็นขั้นตอนที่นักเรียนนำเสนอโครงงานนำเสนองานที่ได้ ได้ศึกษาค้นคว้านำไปเผยแพร่ภายในและภายนอกโรงเรียนก็ได้ โดยการจัดแผนโครงงานมีการสะท้อนความคิดเราจัดรูปแบบอื่นได้ไหม จัดเป็น YouTube ลงช่อง YouTube หรือลง Facebook ประชาสัมพันธ์ทางโรงเรียนลง TikTok ได้ อันนี้เป็นการสื่อสารเป็นการเผยแพร่ผลงานของลูกๆนักเรียน สรุปการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนก็จะประกอบไปด้วยขั้นหนึ่ง การเรียนรู้ระบุคำถาม ขั้นสอง การเรียนรู้แสวงหาสารสนเทศ ขั้นสาม การเรียนรู้เพื่อสร้างความรู้ ขั้นสี่ การเรียนรู้เพื่อสื่อสาร ขั้นห้า การเรียนรู้เพื่อตอบแทนสังคม ค่ะสำหรับกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนที่สนอมรรัตน์เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้ อยากจะให้คุณครูนำไปนำไปปรับประยุกต์ใช้ในกลุ่มสาระที่คุณครูได้รับผิดชอบที่คุณครูจะได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ คุณครูสามารถออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อที่เราจะส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนของเราเกิดองค์ความรู้เกิดทักษะใหม่ๆ โดยมีคุณครูเป็นแรงหนุน มีคุณครูเป็นแรงเสริม เด็กๆได้ เรียนรู้ร่วมกันทั้ง ในชั้นเรียนด้วยกัน ซึ่งสพท.เราก็เน้นเรื่องของการออกแบบเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ Active Learning อยู่แล้ว กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้ลูกลูกๆนักเรียนของเราได้เกิดการเรียนรู้ในชั้นเรียนนั่นเอง วันนี้ต้องขอบคุณที่ได้รับฟังในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หวังว่าเป็นอย่างนี้ว่าคุณครูนำไปปรับไปปรับประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ